เย้ สวัสดีครับ
วันนี้เรามาตามคำสัญญาใช่ไหมพี่ไน้ท์
ใช่ครับ
เราบอกว่าวันนี้เราจะมาร้องเพลงให้เพื่อนๆฟัง
ใช่ครับ
โอเค เทคกีตาร์พร้อมแล้ว พี่ไน้ท์พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับ
สาม สอง กูไม่สนใคร จนถูกรถแพ้ก็ติดไฟแดงเหมือนกันไง ไม่เคยโอดโอคุยโวว่าเหนือใคร เก็บตัวเสมอสไตล์กู is my life คำดูถูกคิดว่าเป็นเชื้อไฟผลักดันให้มึงสู้ทางจะไกลแสนไกล อย่าไปฟังคำคนทำตนแพ้พ่ายภาวนา
พรุ่งนี้กูจะไปถึงเส้นชัย
เย้ โอ้ แล้วเพลงนี้ก็จบจนได้ครับพี่ไน้ท์ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาเชียร์อยู่ข้างหลังด้วย เพื่อนๆน้องสิงโตเอง
โอเค
โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ
โอเคครับ
บ๊ายบาย